ภวะ อภิวาทนาสีริสเนจังวุฒาปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะรัง
ขอทุกท่านกราบพระพร้อมกันครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ทิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับขออนุญาตทุกท่านอย่าเพิ่งลุกนะครับ นิมนต์พระอาจารย์ขึ้นด้านบน
เด็กๆ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะคะ ถ่ายรูปบนแพได้
ได้ เล่นได้ไหม
สำหรับกิจกรรมการ
พายเรือได้ไหม
ครับผม